ดูซิว่าการเงินเป็นอย่างไรให้ไพ่ชุด Whisper of Lord Ganesha มา เฉลยดูซิว่าเอ๊ะเป็นอย่างไรนะคะ เลือกไพ่มา3ใบนะคะท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมค่ะท่านที่เกิดวันพุธเนี่ย ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีจิตใจที่เขาเรียกว่ามีจิตเป็นประภัสสร เดิมเนี่ยท่านมีความสุข มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจและมีความเชื่อว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเห็นไหมคะท่านเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นว่าท่านเป็นเศรษฐี และท่านเนี่ย มีความศรัทธามีความเชื่อมีความรักมีความศรัทธาแบบ 100% เลยนะ กับองค์พระพิฆเนศ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านเนี่ย ถูกจริตและเคารพบูชาอยู่ นะในไพ่บอกเลยว่าท่านหมั่นสวดพระคาถาองค์พระพิฆเนศอยู่เป็นประจำหมั่นสวดพระคาถาเงินล้านอยู่เป็นประจำและมีการบริหารจัดการดูแลในเรื่องของการเงินอยู่อย่างต่อเนื่อง นะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆช่วงนี้ตัวท่านเองก็ไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยนะคอยศึกษาค้นคว้าหาความรู้ นำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์ค่ะ เพื่อศึกษา เพิ่มเติมทักษะกิมมิคการบริหารการเงินอย่างต่อเนื่องท่านมีไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดคิดว่าทำอย่างไรนะให้มีช่องทางการสร้างรายได้เนี่ยให้เกิดขึ้นกับท่านหลายๆช่องทาง โอ้โหดวงดีมากท่านเป็นผู้ที่ ล้ำยุคล้ำสมัยเป็นคนสมัยใหม่ เป็นผู้ที่มักเปิดโอกาสให้กับตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ องค์พระพิฆเนศกำลังมาอวยพรตัวท่านผู้ชม ว่าท่านผู้ชมเองเป็นผู้ที่ดวงชะตากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น โอกาสที่ท่านได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีกำลังรอตัวท่านผู้ชมอยู่ การมุ่งไปข้างหน้าการตัดสินใจในครั้งนี้ของท่านที่เกิดวันพุธมาถูกต้องมาถูกทางแล้วค่ะ Merry Christmas and Happy New Year to you.